ออกกฎหมายบังคับให้ประชาชนปลูกผักสวนครัว ใครไม่ปฏิบัติตามมีโทษปรับ 12 บาท สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับผมผู้พันสัปเหร่อขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการทหารเก่า เล่าสนุกนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ที่โปรย ข้างบนนั้นนะครับ ไม่ใช่ข่าวปลอมนะครับขอยืนยันว่าเป็นข่าวจริง แต่จริงเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2482 นะครับ คือตอนนั้นสงครามโลกครั้งที่2เริ่มเปิดฉากขึ้นแล้วในยุโรปนะครับ รัฐบาลในยุคจอมพลป.พิบูลสงครามก็คาดการณ์ว่าสงครามอาจจะลามมาถึงเอเชียได้ จึงพยายามส่งเสริมให้ประชาชนปลูกผักสวนครัวกันไว้ หากเกิดสงครามขึ้นจะได้ไม่ขาดแคลนอาหาร โดยเสนอสภาผู้แทนราษฎรออกเป็นพระราชบัญญัติการสวนครัว และการเลี้ยงสัตว์นะครับเพื่อประโยชน์แห่งครัวเรือนพุทธศักราช 2482 นะครับ พระราชบัญญัติฉบับนี้กำหนดให้เจ้าบ้านที่ครอบครองที่ดินที่อยู่นอกเขตเทศบาลนคร หรือเทศบาลเมืองต้องปลูกผักสวนครัวและเลี้ยงสัตว์ให้มีปริมาณพอเพียงแก่การบริโภค หรือขายเป็นรายได้พอเพียงแก่ครอบครัว และยังให้มีเจ้าพนักงานคอยสอดส่องตรวจตาให้เจ้าบ้านปฏิบัติตามคำสั่ง ถ้าเจ้าบ้านไม่ปฏิบัติตามก็ให้ตักเตือนเป็นหนังสือ พร้อมกำหนดเวลาให้ปฏิบัติตามคำสั่งนั้น หากเจ้าบ้านไม่ปฏิบัติตามคำตักเตือน นี้ตามกำหนดระยะเวลาก็จะมีความผิดนะครับระวางโทษปรับไม่เกิน12 บาทครับ12 บาทเมื่อพ.ศ. 2482 มันก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ต่อนะครับ และทำคำรับรองไว้ด้วยว่าจะปฏิบัติตามคำสั่งนั้นภายในระยะเวลาไม่ต่ำกว่า3 เดือน แต่ไม่เกิน6 เดือน ตามที่พนักงานเจ้าหน้าที่จะได้กำหนดโดยคำนึงถึงสภาพที่เจ้าบ้านนั้นจะต้องทำถ้าถึงกำหนดเวลานี้แล้วยังไม่ปฏิบัติตามนี้อีก ก็ให้นำความในวรรคก่อนมาบังคับเริ่มกันอีกว่างั้นเถอะ จะว่าไปแล้วการให้ทำสวนครัวแบบนี้ก็เป็นผลดีแก่ประชาชนนะครับแต่ ใช่ว่าทุกครัวเรือน มีความพร้อมจะทำได้นะครับด้วยสาเหตุต่างๆกันไปจึงมีคนไม่ปฏิบัติตามจำนวนมาก ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2486 ซึ่งสงครามลามมาถึงประเทศไทยนะครับ รัฐบาลจึงเสนอขอปรับปรุงพระราชบัญญัติฉบับใหม่นี้ จะเพิ่มค่าปรับเป็น 50 บาทครับพี่น้อง ทั้งยังถูกนำตัวไปทำงานโยธาด้วย จึงได้รับการคัดค้านจากสสจำนวนมาก ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีแบ่ง เป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะครับสสบางคนได้อธิบายว่านโยบายเรื่องนี้ในปีแรกที่มีการประกวดชิงเหรียญพิบูลสงครามมันก็คึกคักดีอ่ะ ต่อมาไม่ได้รับความสนใจใยดีจากทางราชการ ก็เลยเหนื่อยๆกันไป ฉะนั้นก่อนที่จะไปเพิ่มค่าปรับ ไปกวดขันเจ้าหน้าที่รัฐเองซะก่อนจะดีกว่า ว่าไปอย่างนั้นนะครับสสที่ใกล้ชิดกับราษฎรก็อธิบายว่าประชาชนไม่ได้ขัดขืน แต่พืชที่ปลูกนั้นมีฤดูกาล เมื่อผ่านฤดูเก็บเกี่ยวไปแล้วเจ้าหน้าที่มาตรวจประชาชนก็ถูกปรับหาว่าไม่ได้ปลูก เรื่องเลี้ยงสัตว์ก็เหมือนกัน เมื่อมีโรคระบาดเกิดขึ้นเป็ดไก่ตายเจ้าหน้าที่มาตรวจไม่พบก็ถูกปรับอีก บ้างก็เปิดโปงว่า รัฐบาลบอกให้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แต่ไม่มีสัตวแพทย์มาช่วยตอนเกิดโรคระบาดเลย เป็ดไก่จึงตายลงมาก ส่วนเลี้ยงหมูลูกหมูก็ราคาแพง ขึ้นมากอีกทั้งรำที่รัฐบาลส่งไปช่วยก็ถูกทางอำเภอแย่งหมูกินอีกครับ ครั้นเมื่อเลี้ยงหมูจนโตก็ถูกกดราคาจากคนซื้ออีกประชาชนโดนทั้งขึ้นทั้งล่อง ในที่สุดพระราชบัญญัติฉบับนี้ก็ตกไป แม้จะอยู่ในยุคของรัฐบาลเผด็จการก็ตามเพราะสสทำหน้าที่เป็นผู้แทนของปวงชน ไม่ใช่สส ฝ่ายรัฐบาลมีหน้าที่ยกมือลูกเดียวส่วนฝ่ายค้านก็จ้องขัดขาทุกเรื่องไปอย่างในทุกวันนี้นะครับ ความจริงการปลูกผักสวนครัวก็เป็นวิถีชีวิตของคนไทยอยู่แล้วนะครับ ทุกวันนี้ไม่มีกฎหมายบังคับ แต่ไม่ใช่แค่นอกเขตเทศบาลบนดาดฟ้าตึกกลางกรุงก็ยังปลูกผักสวนครัวกันได้นะครับ โดยเฉพาะในยุคที่คนห่วงใยเรื่องสุขภาพ และไม่ค่อยไว้ใจความสะอาดของผักจากตลาดสักเท่าใด การทำสวนครัวยังเป็นส่วนหนึ่งในแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะครับ มีความสำคัญยิ่งขึ้นในยุคของโควิดในปัจจุบันเลยครับที่สำคัญคือความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินไทยเหมาะอย่างยิ่งนะครับในการปลูกพืชเอาอะไรปักลงไปในดินแล้วเอาน้ำรดก็งอก ท่านผู้ฟังครับเมื่อตอนที่นักวิชาการเกษตรอิสราเอลจะมาสอนการทำเกษตรให้กับไทยเรานะครับ พอมาเห็นดินเมืองไทยก็บอกว่าถ้าเอาเก้าอี้ไม้ไปนั่งคุยกันบนดินก็อาจจะงอกรากขึ้นมาได้เลยทีเดียวนะครับ เมืองไทยมีหลายๆอย่างที่คนชาติอื่นเขาอิจฉานะครับ แต่ที่ต้องอายเขาก็คือ เอารำส่งไปช่วยราษฎรก็ยังแย่งหมูกิน ส่งเสริมให้ปลูกรั้วกินได้ ก็กินรั้วเสียเองนี่สิ เมื่อไหร่จะเอาอยู่กันสักที นี่คือการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์เมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่2นะครับ มีการตั้งข้อสังเกตไว้ในสมัยก่อนว่า หากเกิดความขัดแย้งกระทบกระทั่งกันระหว่างประเทศ ต่างฝ่ายต่างตั้งหน้าจะเข้าประสานงากัน ก็เชื่อได้เลยว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะถ้าเอากันจริง ตอนนั้นก็จะเจ็บหนักด้วยกันทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าหากเรื่องขัดแย้งเงียบๆไปเฉยๆ โดยยังไม่ได้ตกลงกันไม่ได้ ก็ให้ระวังได้เลยว่า ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่ง หรือทั้งสองฝ่ายคิดตรงกัน จะทำให้อีกฝ่ายตายใจแล้วชิงความได้เปรียบนะครับ อย่างเช่นตอนเกิดสงครามมหาเอเชียบูรพา ญี่ปุ่นก็ใช้วิธีนี้นะครับ เมื่อถูกอเมริกาบีบคั้นทางเศรษฐกิจ ญี่ปุ่นขอเจรจาทางการทูตให้ตายใจ พอเตรียมตัวพร้อมก็ส่งฝูงบิน 353 ลำ เข้าถล่มเพิร์ลฮาร์เบอร์เลยนะครับ ฐานทัพเรือใหญ่ที่สุดของอเมริกาทางแปซิฟิกจนราบเลยทีเดียว โดยไม่ได้ประกาศสงครามก่อนเลย การกระทบกระทั่งกันในทะเลจีนใต้ขณะนี้ ถ้าเกิดเงียบๆไปเฉยๆก็ให้ระวังไว้ให้ดีนะครับ ฉะนั้นการทำสวนครัวเตรียมตัวรับสงครามโลกครั้งที่3ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะละเลยนะ จะบอกให้